สบายดี เอื้อยไก่เจ้าคือ
สวัสดี
ว่าไก่เจ้าคือลายแท้
อ่า
จักโตไก่เจ้านี่
ไปโตซาไปโต
ป่าสิบไปโตสาวไปโตเนาะ เพิ่นก็จะได้เครือไก่เพิ่น
ปลาทุกเขา
โอ้ ธรรมศาสตร์กันนะพี่น้อง จักหน่วย ไป
เอาบ่
โอ้หมูเด้งหมูเด้ง
บ่หานะโมเด้ง
หมูแม่ต้มบอน ครับสบายดี สวัสดีจ้ามื้อนี้อวีกะ จะได้มาเกลือไก่นะพี่น้อง จะให้เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้าน ว่าจะเป็นแนวใด เป็นจังไดพี่น้อง อากาศอยู่ทาง ฝั่งไทยหรือว่า ฝั่งลาวเนาะแข่งใดหนาวพี่น้อง คอมเมนต์หน่อยเด้อ นี่นี่ก็บรรยากาศเนาะประมาณ สี่โมงสี่โมงห้าโมง เราก็จะไปเกลือไก่เนาะ โอ้เฮาเฮาลืมเอาเขานะเฮากะ กลับมาเอาเขา <laughs> กลับมาเอาเขาอยู่เพื่อนเนาะ นี่พี่น้องเขาที่เฮาจะไปเกลือไก่เนาะ ไปพี่น้องเกลือไก่นำกัน เฮาก็จะไปเกลือไก่ นี่เนาะไก่โอ้ไก่พี่น้องเราจะมาเกลือไก่ให้เอื่อยเนาะ
บ้านเขาไม่มีบ้านนั่นแล้วก็เกลือไทยก่อนจึงไป
เอามาเกลือมาเกลือมาเกลือไก่ โอ้ ไก่ตัวนี้ถือธงย่างมา โคตรเท่ โอ้มันได้ใจข้อเว้ย ปลาเท่าไก่โอ้ไก่ลายนี่ไก่นี่จะได้ปินขาวดาวเด้อ มาเด้อมามาเด้อพายอยากกินไก่เนาะ หรือว่าอยากกินปิ้งไก่ นี่คือเฮือนไก่ นี่คือบอนสีปินไก่ พี่น้องมีไก่หน่อยแต่ไก่ใหญ่ ไก่ฮะก็ได้ประมาณทิศหนึ่งสองทิศ นี่ก็มีแม่ไก่โอ้มีแต่ไก่กับไก่ สบายดีสบายดีโอ้ สบายดีเอื้อยไก่เจ้าคือ
สวัสดี
ว่าไก่เจ้าคือลายแท้
อ่า
จักโตไก่เจ้านี่
ไปโตซาไปโต
ป่าสิบไปโตสาวไปโตเนาะ ตัวนี้
ดักข้อเหรอวะ
ป่าเอาห้อยดูห้อยดูเอาเขาห้อยมันกินดู ลองเอิญดู มีจักโตนี่ไก่นี่ นี่คือเจ้าของไก่เนาะเพิ่นก็จะได้เครือไก่เพิ่น
ปลาสุกเขาขึ้นเหนียว ไอ้เย่ แบบดวงแก้ว
โอ้กว่าได้สิบสาวโต สองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่โอ้ลายกว่าสาวโอ้จะมีนกพร้อมเด้อนี่พี่น้อง มีนก กางแก่ โอ้มีสามมีสามโต อืม เอาโหยมันกินหน่อยเดียวแท้เอานี่เอาน้ำเมานี่
เด็ดเดิงมันเหนียวเฮ้ย
นี่นะ เขา
จะนำบ่เหนียวบ่
อ่ะ โหยไป
มันกันมันเหนียวบ่ได้นี่ จับมึงไม่เชื่อ
เจ้าของไก่นี่ซื้อยังเนาะเจ้าของไก่นี่ อ้าว
อันนี้สบายเฮ้ย
ถามซื้อก็บ่บอก ผู้ได้คันนี้โห้ยแล้วก็โห้ยหมดจงไว้ให้เฮาเลยเด้อ สิไปเกลือไก่อยู่พุ่นเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามีไก่อยู่พุ่นประมาณ สี่ห้าหกตัวนั่นล่ะ ไก่บ่หลายไก่บ่หลาย นี่บรรยากาศบ้านเนาะเป็นบ้านใหม่ บ้านกำลัง สร้างเนาะ กำลังสร้างเฮือนสร้างซ่าน ไปไปเกลือไก่อยู่พุ่นไปไปนำกัน มาไว้โอ้เกลือไก่เกลือไก่ ลีโว กิกิ เจ้าของไก่เพิ่นก็จะมาเกลือไก่ ไก่โคตรลายเลย
หือ
อ๋อ หมูเด้ง แม่พี่น้องมาเบิ่งหมูเด้งนำกัน หมูเด้งหมูเด้งโอ้หมูเด้งเนี่ยนี่ อูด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  ว้ายมัน มันให้ถ่ายรูปได้นี่ มีแบ่พร้อม จักโต้ไก่เจ้านี่
ได้ห้าโต ได้ละ
อ้าว
หนึ่งอกแล้วบ่
เนาะ
อันนั้นก็เซยบ่เฮ้ย เอานี่วะเอานี่เซยเนาะ
เออ ใส่เลยใส่เลย โอ้เจ้ามีไก่หลายบ่อนเนาะปีใหม่ในสามสี่
สองบอล
สามสี่กินเนาะ ว้าตัว
โดย
มีไก่ลายแท้ เอาเปิดมึงดูเปิดมึงดูเอาอันนั้นเอาดู บ่แมน เอาอยู่อันนั้นไป เอออยู่ไปพอสิทายไก่เจ้านี่นะ ไก่เจ้าคือลายแท้วะ
อืม
โอ้ โอ้ไก่ลายแท้วะ โอ้กินดีขนาดเนาะ
แม่
เอาขออนุญาตถ่ายเด้อ โอ้ โอ้มีต้นขาต้นหยังเนาะครบ ในนี้มีหยังนี่
ไข่
โอ้ ธรรมศาสตร์ค่ะพี่น้อง จักหน่วยหกหน่วย
เจ็ดหนึ่งหกหน่วย แล้วมันก็ ไม่มีป่ะคะ
อืม นาย
ไม่มีป่ะค่ะ
นายสางนายสางเสือแดงเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังวะ โอ้
แม่ แม่
แม่เฮ็ดหยังเนาะ
เกือหมู แม่เกือหมู
ป้าแม่มาเกลือหมูนะ หมูแม่นี่ซื้อหยังนี่
ตั้งชื่อ
ไปซื้อ
เอาบ่
โอ้หมูเด้งหมูเด้ง
บ่ฮะอันนั้นโมเด้ง
หมูแม่งามเนาะ
เออมันอยากกินเนี่ยมันเจียว
มันหิวแล้วมันหิวแล้ว
เออเออ แม่ก็ใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำหน่อยใช่
แมวยังเกลือนี่
ต้มต้มอะบอน
ต้มบอน
บอนใส่กับ
ใส่กับห้ำเนาะ โอ้ ปลาถมกินดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่พริก ลอง
ปลาถมกินดีขนาด
ไปคนเดียว มันบ่เอาเขาเอาน้ำไป สายอันนั้นขาดแล้วมาต่อ
เฮาก็ได้มานางเกลือไก่ให้เลยเนาะ ได้มานางเบิ่งไก่แล้วพี่น้อง รีโวมาพี่ เข้ากล่องไว้ไว้ มาถ่ายรูปไว้ไว้ รีโว เร็วเร็ว รีโว ขี้คุยเถอะวะ ก่อนอื่นเมื่อกะอวีต้องขอขอบใจเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน และท่านผู้ชมทุกท่านเด้อที่เขามาเบิง มาส้มคลิปคอวีเนาะถ้าผิดพลาดประการใดวีต้องขอโทษขออภัยเนาะ ขอบใจเด้อทุกคนที่เขามาเป็นกำลังใจให้วีเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย